สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่มุมพักใจใน episode นี้ครับ เราอยู่กันใน Day Mode ครับ ช่วงเวลาดีๆ ที่เราจะมาเติมอาหารสมองและพลังใจ เพื่อให้คุณพร้อมออกไปใช้ชีวิตในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดครับ วันนี้อยู่กับผมวินเช่นเคยครับ คุณผู้ฟังครับ เคยมี moment แบบนี้ไหมครับ ตื่นเช้ามา ล้างหน้าแปรงฟัน ส่องกระจกแล้วถอนหายใจครับ รู้สึกว่าทำไมช่วงนี้เราดูโทรมจัง หรือบางทีเห็นรูปตัวเองในโซเชียลมีเดียที่เพื่อนแท็กมาครับ แทบจะไม่อยากกดยืนยันตัวเองเลยครับว่านั่นคือรูปของเรา หรือบางครั้งครับเราเดินสวนกับใครสักคน แล้วก็รู้สึกว่าโห คนนั้นเขาดูดีจังเลย ไม่ใช่แค่หน้าตานะครับ แต่เป็นออร่าความสะอาดแล้วก็กลิ่นหอมที่ลอยตามลมมา จนเราต้องเหลียวหลังกลับไปมองเลย แล้วก็กลับมาถามตัวเองว่าเฮ้ยเขาดูแลตัวเองยังไงให้ดูดีได้ขนาดนั้น วันนี้ครับผมอยากจะมาบอกว่าความดูดีแบบนั้นครับเราสามารถสร้างได้ และไม่ต้องใช้เงินแสนไปทุบหน้าใหม่ด้วยครับ วันนี้มุมพักใจครับมีบลูพิ้นหรือว่าพิมพ์เขียวภารกิจ 30 วัน ที่จะเปลี่ยนคุณจากคนที่รู้สึกเฉยๆกับตัวเอง ให้กลายเป็นผู้ชายที่ดูดีขึ้น มั่นใจขึ้นแล้วก็มีเสน่ห์ที่ดีขึ้นแบบผิดหูผิดตาเลย ไม่ว่าตอนนี้คุณจะน้ำหนักเท่าไหร่ ผิวสีอะไรหรือว่าอายุเท่าไหร่ครับ ทฤษฎีนี้ใช้ได้กับทุกคนครับ ขอแค่วินัยและก็การเปิดใจเท่านั้นพอ ถ้าคุณพร้อมที่จะอัปเดตตัวเองให้เป็นเวอร์ชั่นใหม่แล้ว เรามาเริ่มนับหนึ่งที่สัปดาห์แรกด้วยกันครับ มาเริ่มกันที่สัปดาห์ที่ 1 ครับ สัปดาห์แห่งการรีเซ็ตตัวเองครั้งใหญ่ เปรียบเทียบง่ายๆครับ ก่อนที่เราจะแต่งบ้านสวยๆ เราก็ต้องเก็บขยะ กวาดหยากไย่ แล้วก็ถูพื้นให้เกลี้ยงก่อนใช่ไหมครับ ร่างกายเราก็เหมือนกันครับ สัปดาห์นี้เรายังไม่ต้องเน้นหล่อครับ แต่ว่าเราเน้นคำว่าสะอาดตา สิ่งที่ต้องทำครับมี 4 checklist ที่สำคัญครับ มาเริ่มกันที่ข้อที่ 1 ครับ คือการเคลียร์ป่าดงดิบบนใบหน้าของเรา คุณผู้ฟังครับ ลองหยิบกระจกมาส่องดูใกล้ๆนะครับ ผมหน้าม้ายาวทิ่มตาหรือเปล่าครับ หรือว่าจอนเราเนี่ยยาวเฟื้อยเกินไปไหม และสิ่งสำคัญที่ผู้ชายอย่างเราครับชอบพลาดก็คือขนจมูก แล้วก็หนวดเคราที่ดูแล้วไม่เป็นทรงครับ สิ่งเหล่านี้คือตัวบดบังราศีของเรา ผมแนะนำครับให้เข้าร้านตัดผม แล้วก็บอกพี่ช่างครับว่าขอทรงที่เปิดหน้า หรือว่าเก็บข้างให้มีความขาวหน่อยนะครับ หน้าของคุณก็จะสว่างขึ้นทันทีเลยครับถึง 70% ข้อที่ 2 ครับ เลิกใช้สบู่ถูตัวมาล้างหน้าครับ แล้วก็ใช้ครีมกันแดดสักหน่อย อันนี้ขอร้องเลยนะครับ ผิวหน้ากับผิวตัวเราเนี่ยไม่เหมือนกัน สบู่ก้อนที่เราถูตัวเนี่ยครับก็จะมีความเป็นด่างสูงมากกว่า ล้างหน้าแล้วเอียดเลยนะครับ ผิวก็จะแห้ง ในระยะยาวเนี่ยก็จะทำให้หน้าของเราเนี่ยเหี่ยว สัปดาห์นี้ครับเราจะต้องทำการหาโฟมล้างหน้าที่เหมาะกับผิวของเรามาใช้ครับ แล้วก็อีกหนึ่งสิ่งที่สำคัญครับก็คือแสงแดดครับ ไม่ได้บอกให้คุณกลัวแสงแดดจนต้องหลบแต่แดดจนกลายเป็นแวมไพร์นะครับ จริงๆแล้วเนี่ยแสงแดดก็มีประโยชน์มากนะครับ โดยเฉพาะแดดอ่อนๆในช่วงเวลาเช้า แล้วก็ช่วงเวลาเย็นนะครับ ที่จะช่วยเสริมสร้างวิตามินดี กระตุ้นฮอร์โมนเพศชาย แถมยังทำให้กระดูกของเราแข็งแรงด้วย ซึ่งดีกับผู้ชายอย่างเรามากๆครับ แต่ว่ายกเว้นบนที่ใบหน้านะครับ เพราะว่าหน้าเราเนี่ยค่อนข้างบอบบางกว่าตัวเราเยอะ แดดเนี่ยครับเป็นตัวการอันดับหนึ่งเลยที่ทำให้หน้าเราแก่เร็ว มีริ้วรอยแล้วก็เกิดฝ้าครับ ฉะนั้นสูตรก็คือหน้าเราเนี่ยจะต้องป้องกันนะครับ แต่ว่าตัวเนี่ยให้พอโดนอยู่บ้าง ฉะนั้นการทากันแดดนะครับก็จะต้องทาที่ใบหน้าของเรานะครับทุกเช้า ส่วนแขนขานะครับก็ปล่อยให้โดนแดดบ้าง จะได้ผิวที่สุขภาพดีแบบผู้ชายแมนๆ ข้อที่ 3 ครับ กู้ชีพรองเท้าคู่เก่ง เชื่อไหมครับว่ามีผลการวิจัยทางจิตวิทยาครับบอกว่าผู้หญิงกว่า 70% ครับมองรองเท้าผู้ชายเป็นสิ่งแรกๆเลย รองเท้าผ้าใบสีขาวที่กลายเป็นสีเทา หรือรองเท้าหนังที่ฝุ่นเกาะเขลอะครับ มันก็จะฟ้องว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่ไม่ได้เป็นคนดูแลตัวเองนะครับ เสาร์อาทิตย์นี้เอารองเท้ามาซักหรือว่าขัดให้เงาครับ เชื่อเถอะครับว่าเมื่อใส่รองเท้าสะอาดนะครับ เดินไปไหนก็จะมีความมั่นใจที่เต็มกว่าเดิมครับ แล้วก็ข้อสุดท้ายของสัปดาห์แรกครับก็คือการตัดเล็บมือเล็บเท้าครับ เรื่องเล็กที่ห้ามมองข้ามเลยครับ เล็บดำยาว ดูสกปรกนะครับ เวลาจับอะไรหรือว่าจะต้องยื่นมือไปรับของเนี่ย มันก็จะทำให้เราเสียบุคลิกครับ ฉะนั้นแหละครับตัดเล็บให้สั้นนะครับ อาจจะตะไบให้มนนะครับ แล้วก็จบเลย สัปดาห์แรกนะครับ เอาแค่4ข้อนี้ไปก่อนนะครับ ทำให้ครบแล้วคุณจะรู้สึกว่าเบาสบายตัว เหมือนได้ลอกคราบตัวเองออกมาเลยนะครับ พอตัวเราเริ่มสะอาดแล้วครับ ก็มาต่อกันที่สัปดาห์ที่2ครับ ซึ่งสัปดาห์นี้จะเป็นการเติมสีสันให้ตัวเราเองดูมีระดับมากยิ่งขึ้น ภารกิจสัปดาห์ที่2ครับ มี2เรื่องหลักๆ ก็คือเรื่องของเสื้อผ้า และก็กลิ่นกายครับ เรื่องแรกครับ เสื้อผ้าที่สวยคือเสื้อผ้าที่พอดีตัว ผู้ชายหลายคนครับชอบซื้อเสื้อผ้าแบบเผื่อโตนะครับ หรือว่าใส่แบบ oversize แบบผิดๆ จนดูแล้วไหล่ตกครับ หรือบางทีแขนยาวเกินไป ก็จะทำให้เราดูตัวเตี้ย หรือว่าอาจจะดูโทรมได้ ลองเปลี่ยนมาใส่เสื้อผ้าที่ตะเข็บไหล่พอดีกับหัวไหล่ของเราครับ ความยาวของเสื้ออาจจะอยู่ประมาณกึ่งกลางของเป้ากางเกงนะครับ แค่ปรับตรงนี้รูปร่างของเราก็จะดู smart ขึ้นทันทีนะครับ ส่วนเรื่องที่2ครับก็คือเรื่องของการบริหารเสน่ห์ด้วยกลิ่น คุณผู้ฟังครับ คนเราอาจจะลืมหน้าตากันได้ครับ แต่ว่ากลิ่นเนี่ยคือสิ่งที่สมองจดจำได้อย่างแม่นยำที่สุด เคยไหมครับ เราได้กลิ่นของน้ำหอมบางกลิ่นนะครับ ก็จะทำให้เรารู้สึกถึงภาพเก่าๆ หรือว่ารู้สึกถึงบรรยากาศบางอย่าง ถ้าคุณอยากหล่อแบบ 300% นะครับ คุณก็จะต้องตัวหอมครับ ลำดับแรกเลยครับ โรลออนอย่าให้ขาดครับ เมืองไทยเนี่ยเป็นเมืองร้อนนะครับ กลิ่นเต่านับว่าเป็นหายนะเลย ลำดับต่อมาครับก็คือน้ำหอมครับ สัปดาห์นี้นะครับ ผมแนะนำให้เริ่มจากกลิ่นโทน clean fresh นะครับ นึกภาพกลิ่นของคนที่เพิ่งอาบน้ำเสร็จใหม่ๆนะครับ หรือว่าใส่เสื้อเชิ้ตขาวสะอาดสะอาดนะครับ ก็จะเป็นกลิ่นที่ดมแล้วสบายจมูกนะครับ ดูเป็นผู้ชายที่สะอาดสะอ้านเข้าถึงง่ายนะครับ ไม่ฉุนจนคนข้างๆเวียนหัว ซึ่งถ้าใครนะครับไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นที่ตัวไหนนะครับ ลองดูหมุดที่ปักอยู่ด้านล่างนะครับ ผมได้ทำการคัดเซตกลิ่นสะอาดมาให้แล้วครับ ตัวนี้นะครับทั้งฉีดไปเรียนได้ ฉีดไปทำงานได้ รับรองว่าเพื่อนทักแน่นอนครับว่าใช้น้ำหอมอะไร ทำไมตัวถึงหอมจัง ลองดูนะครับ เป็นการลงทุนที่คุ้มค่ามากๆ จำไว้นะครับ หน้าตาดีจะดึงดูดสายตา แต่ตัวหอมจะดึงดูดใจครับ เดินทางมาถึงครึ่งทางแล้วครับกับสัปดาห์ที่3ครับ สัปดาห์นี้จะเปลี่ยนจากผู้ชายธรรมดาให้เป็นผู้ชายที่มีออร่าครับ หลังจากที่เราตัวหอมและแต่งตัวดีแล้ว สัปดาห์นี้เราจะมาแก้ที่ระบบภายในและบุคลิกภาพของเราครับ ข้อแรกเลยครับ ลดหวานและดื่มน้ำเพิ่มขึ้น ใครที่หน้าบวมหรือว่าแก้มยุ้ยนะครับ หรือว่าผิวดูหมองๆ สังเกตดูว่าคุณกินน้ำตาลเยอะไหม น้ำตาลเนี่ยครับทำให้เราหน้าแก่แล้วก็บวมครับ ลองลดชาไข่มุก ลดน้ำอัดลมครับ ลดน้ำหวาน แล้วก็ดื่มน้ำเปล่าวันละ 2-3 ลิตรนะครับ ภายใน 7 วันครับ หน้าคุณก็จะเข้ารูปยิ่งขึ้นนะครับ ผิวก็จะใสขึ้น โดยที่เราไม่ต้องไปพึ่งหมอเลย ส่วนข้อ 2 ครับ บุคลิกภาพต้องมา ลองจินตนาการครับ ให้มีเชือกเส้นหนึ่งครับ ดึงกลางกระหม่อมของเราขึ้นไปหาเพดาน ยืดตัวขึ้นครับ อกผายไหล่เปิด แล้วก็ฝึกสบตาหรือว่า eye contact ครับ เวลาคุยกับใครให้มองตาเขาครับ แล้วก็ฝึกยิ้มมุมปากเล็กน้อยครับ มันจะทำให้คุณเนี่ยดูเป็นคนที่มีความมั่นใจและน่าค้นหาครับ และแล้วครับเราก็มาถึงโค้งสุดท้ายครับ สัปดาห์ที่ 4 ครับ สัปดาห์นี้เราเรียกว่าการล็อกอินครับ เพื่อยืนยันตัวตนใหม่ สิ่งที่เราทำมาทั้งหมด 3 สัปดาห์ครับ ไม่ว่าจะเป็นการตัดผม การทาครีมกันแดด การแต่งตัวให้ดี หรือแม้กระทั่งการฉีดน้ำหอมก่อนออกจากบ้าน อย่าทำให้มันเป็นแค่ไฟไหม้ฟางนะครับ สัปดาห์นี้ผมอยากให้คุณเนี่ยลองถ่ายรูปตัวเองเก็บไว้ครับ แล้วก็ลองเอารูปวันนี้ไปเทียบกับตัวเองใน Day 1 ดูครับ ผมกล้ารับประกันเลยว่าคุณจะตกใจกับความเปลี่ยนแปลง แววตาของคุณจะเปลี่ยนไป ความมั่นใจของคุณจะทะลุเลนส์ออกมา และเมื่อคุณเห็นความสำเร็จของตัวเองแล้ว ให้คุณเลือกนิสัยที่ดีที่สุด 5 อย่างครับจากโปรเจกต์นี้ แล้วทำมันต่อไปให้เป็นกิจวัตรครับ ให้มันกลายไปเป็น new normal ของชีวิตของคุณ คุณผู้ฟังครับ สุดท้ายนี้ผมอยากฝากเอาไว้ว่าคำว่าหล่อครับ ไม่ได้หมายความว่าจะต้องหน้าตาเหมือนพระเอกซีรีส์หรือว่าจะต้องมีซิกแพคเสมอไปนะครับ แต่ความหล่อที่แท้จริงคือผลลัพธ์ของการเคารพตัวเองครับ เมื่อคุณดูแลความสะอาด คุณกำลังเคารพร่างกายของตัวเอง เมื่อคุณแต่งตัวดี คุณกำลังเคารพสถานที่ และเมื่อคุณตัวหอม คุณกำลังสร้างความประทับใจให้กับคนรอบข้าง ลองนำแผน 30 วันนี้ครับไปปรับใช้ดูนะครับ เริ่มต้นวันละนิดแล้วคุณจะหลงรักตัวเองในเวอร์ชั่นใหม่อย่างแน่นอน สำหรับวันนี้ครับ มุมพักใจหมดเวลาแล้ว อย่าลืมดูแลตัวเองนะครับ ไว้เจอกันใหม่ episode หน้า สวัสดีครับ